สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านของวรดานะคะ วันนี้พบกัน อีกเป็นคลิปที่นี้คลิปนี้วรดาก็จะมารวมคลิปให้ท่านนะคะ เป็นผ้าดักแด้ทั้งผ้าชุดและผ้าชิ้นนะคะ ในราคาโปรจัดพิเศษเลยนะคะเป็นผ้างามไม่มีตำหนิเหมือนกันกับที่ผ่านมานะคะ อันไหนที่เซลล์อันไหนที่ลดวรดาก็ลดทุกๆคลิปนะคะ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะคะ เป็นผ้าดักแด้รวมแบบนะคะ เป็นผ้าชุด หนึ่งพันสองร้อย บาท เป็นผ้าเดี่ยวนะคะห้าร้อยเก้าสิบนะคะวรดาจัดโปรไปเลยนะคะคลิปนี้วรดาก็นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องไปเลยนะคะ เป็นผ้าชุดนะคะ เป็นผ้าชุดดักแด้ ผ้าเกรดเอไม่มีตำหนินะคะ จากชุดละพันแปดร้อยนะคะพันแปดร้อยเราขายเพียงหนึ่งพันสองร้อยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านสวยงามแท้แน่นอนนะคะ เป็นผ้าดักแด้นะคะ สวยงามชุดนี้หนึ่งพันสองร้อยนะคะ มีลาย สองเม็ดสีสองเม็ดนะคะ เราจัดสรรจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องด้วยกันนะคะ จัดสรรจัดโปรให้ number หนึ่งนะคะหนึ่งพันสองร้อยนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ จัดสรรจัดโปรผ้าไม่มีตำหนิผ้าสวยงามแท้แน่นอนเป็นผ้าดักแด้นะคะ ตัดได้หนึ่งชุดนะคะ สีสวยงามมากนะคะ สีหนึ่งสีครึ่งหนึ่งลายครึ่งหนึ่งนะคะ สีก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะนะคะ สีทองสวยงามมากนะคะ สีทองแบบนี้นะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ สีแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะสองเม็ดแล้วก็ลายสองเม็ดนะคะ เรียกว่าเป็นผ้าชุดนะคะ เป็นผ้าชุดก็โอเคนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ ตัวนี้ก็งาม อันนี้เป็นผ้าดักแด้เช่นกันนะคะ ผ้าดักแด้สวยงามนะคะ เขียวเขียวอ่อนอมทองนะคะ งามมากนะคะ จากชุดละหนึ่งพันแปดร้อยเก้าร้อยนะคะ เราขายเพียงหนึ่งพันสองร้อยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ เพียงหนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ กติกาเหมือนเดิมนะคะ ส่งรอบละห้าสิบบาท หรือชิ้นแรกห้าสิบบาท ชิ้นต่อไปคือฟรีนะคะ สินค้าชิ้นแรกห้าสิบบาท ชิ้นต่อไปฟรีนะคะ เราจัดสรรให้ท่านเลย ท่านจะเอากี่ชิ้นก็ได้นะคะ หนึ่งพันสองร้อยบาทจ้า เป็นชุดที่สามนะคะ ชุดที่สามวันนี้สวยสวยจริงๆนะคะ อันนี้เป็นลายหมี่โบราณผ้าดักแด้งามมากนะคะ นะคะ สวยสวยจริงๆนะคะ ลายคัดสรรลายเกรดเอเลยนะคะ เราลดพิเศษให้ท่านเลยคือ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ จากชุดละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท เราไม่ขายเราขายเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ลายสองเม็ดสีสองเม็ดสีงามมากนะคะ ผ้าชุดนี้เคยมาสามชุดแต่วรดาขายไปแล้วนะคะ เหลืออยู่หนึ่งชุดนะคะตัวนี้ ต่อมาเป็นชุดที่สี่นะคะ ชุดที่สี่ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองขมิ้นนะคะ งามมากนะคะ เป็นลายหมี่โบราณสีสวยนะคะ แล้วก็ลายคมนะคะ ตัวนี้ลายคมชัดลายหมี่โบราณนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเช่นกัน number สี่นะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยในราคามิตรภาพ หนึ่งพันสองร้อย บาท จากราคา พันเก้า พันแปดร้อย นะคะ เราขายเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ number สี่นะคะ ในคลิปนี้ผ้าชุดมีอยู่สี่ชุดนะคะ และต่อมาเป็นผ้าเดี่ยวนะคะ เดี่ยวคือหนึ่งคูณสองเมตร แต่สองเมตรกว่าอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นผ้าดักแด้เนื้อสวยงามแท้แน่นอน วันนี้วรดาก็ยกให้พ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะ จัดโปรห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ จัดโปรเหมือนกันนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาท วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ สวยสุดซึ้งนางสาวไทยนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาท number ห้า ขนาดกว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตรนะคะ แต่เป็นสองเมตรกว่าอยู่แล้วนะคะ หกนะคะ number หกก็สวยดักแด้ครึ่งท่อนนะคะ อันนี้เป็นสีแดงเม็ดมะขามนะคะ งามมากนะคะ สีสวยลายเอฟนะคะ ปกติผ้ารุ่นนี้ต้องขายผืนละเก้าร้อยแต่เราจัดโปรให้ท่านพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้เลยนะคะ เพียงห้าร้อยเก้าสิบบาท อันนี้ number หกนะคะห้าร้อยเก้าสิบหากท่านใดสนใจแคป add ไลน์ได้เลยนะคะ สินค้าของเราสวยทุกผืนโอเคทุกอันนะคะ วันนี้เรางามมากเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ เบอร์เจ็ดนะคะ อันนี้เป็นสีเปลือกปูนงามมากนะคะ ดูลายดูเชิงนะคะ สวย เส้นเล็กเนื้อละเอียดอ่อนงามนะคะ สวยนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ ลายเปียกปูนนะคะ สีเปียกปูนนะคะ อันนี้เป็น number เจ็ดนะคะ สินค้าของเราโอเคพร้อมขายนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาท หากท่านใดสนใจแคป add ไลน์มาได้นะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ สีครามน้ำทะเลนะคะ สีครามน้ำทะเลนะคะ คือสีฟ้านะคะ ย้อมครามธรรมชาติย้อมเปลือกไม้นะคะค่ะสวยนะคะ สวยจริงๆไปตัดใส่กับเสื้อขาวเสื้อเสื้อทีมทีมงาช้างสวยใส่ไปวัดใส่ไปงานแต่งงานบวชได้เลยสวยทุกสีนะคะ ใส่กับชมพูก็ได้ สวยงามแท้แน่นอนนะคะ number แปดวรดาจัดโปรห้าร้อยเก้าสิบบาทเช่นกันนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทเช่นกันค่ะ นี่ก็เป็นสวยนะคะ อันนี้เป็นสีเทานะคะ สวยลายหมีโบราณนะคะ งามมากนะคะ สีเทาลายหมีโบราณสวยค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ วรดาก็จัดโปรเลยนะคะห้าร้อยแปดสิบบาทห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สินค้าของเราโอเค อันนี้เป็น number เก้านะคะ สินค้าของเราจริงสีเทาสวยงาม สีเทาสวยเนื้อละเอียดเนื้อแน่นนะคะ เพียงห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ แด้นะคะ เป็นดักแด้เส้นเล็กนะคะ ปกติตัวนี้ขายผืนละเก้าร้อยนะคะ แต่วันนี้เราเหลืออยู่ผืนเดียวลายนี้เราจัดโปรห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านสวยจริงๆนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ขอยกให้ท่านเป็น number สิบนะคะ number สิบ ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปแคปแคป add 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 มาเลยนะคะ อันนี้เป็นดักแด้นะคะ สวยจริงๆนะคะ ดักแด้ตัวนี้วรดาได้มาสามผืนนะคะแต่ขายไปแล้วยังอยู่เหลือลายละหนึ่งผืนนะคะวรดาขอจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทสวยท่านดูลายดีๆงามนะคะ ลายงามนะคะ ลายงามห้าร้อยเก้าสิบบาท number สิบเอ็ดนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปมาเลย add ไลน์มาได้นะคะสวยสุดซึ้งนางสาวไทยสวยจริงๆนะคะสวยแท้แน่นอนนะจ๊ะ ห้าร้อยเก้าสิบนะคะ อีกนะคะต่อมาตัวนี้นะคะต่อมาก็สวยสวยมากเลยนะคะสินค้าของเราโอเคนะคะเป็นดักแด้เหมือนกันนะคะ ดักแด้ย้อมครามธรรมชาติหรือย้อมเปลือกไม้นะคะตัวนี้ห้าร้อยเก้าสิบ number สิบสองนะคะในคลิปนี้เรามีอยู่ทั้งหมดสิบสองผืนนะคะหากท่านใดสนใจแคปแคปแคป add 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 มาได้นะคะในราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะสวยสุดซึ้งนางสาวไทยนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ รับเลย ในราคามิตรภาพนะคะผืนนี้ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านในราคาโปรโปรโปรเลยนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอครบแล้วนะคะสินค้าที่เราอยากนำเสนอหากท่านใดต้องการแคปหน้าจอ add ไลน์หรือโทรหาจากเบอร์โทรที่วรดาลอยไว้ด้านบนนะคะโทรมาพูดคุยกันได้นะคะขอบพระคุณพ่อแม่ที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนขอบพระคุณทุกท่านที่ดูแลตลอดมานะคะขอบพระคุณค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ